ตื่นเช้ามาผมก็จะต้องมากินข้าวกับชมรมฤาษีหารยามเช้า ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าชีวิตคนเรามันจะจะเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า เก้าอี้เขาก็เตรียมไว้ให้เลยเนี่ย เขารู้จักจริงๆมาถึงมาเป็นประธานเลยนะ ว่ายังไงท่านแกรี่ ได้ยินข่าวว่าโด่งดังมาก <laughs> โอ้โห น้องๆผมทั้งหมดนี่นะ
ครับสวัสดีครับครับ
เป็นผู้ที่มีความจิตใจดีงาม เขาถือว่าวิสาสะประมายาติ ความคุ้นเคยกินเป็นญาติอย่างยิ่งเนาะ
สมปน้อย
บ่ บ่แม่นพี่น้องก็ซ้ำพี่น้อง เห็นบ่นี่นี่นี่มื้อนี้ small fish เออแล้วอันนี้มันยังนี่
ปิ้งไก่
โอ้ fried chicken เอออันนี้ลาบบ่
ลาบลาบ
ท่านท่าน
ภาษาอังกฤษว่าลาบ
ท่านท่าน อันนี้ผมขอเปลี่ยนชื่อ เปรี้ยวมัทฉาเล็ก
โอ้เปรี้ยวมัจฉา เปรี้ยวมัจฉาเล็ก จุลมัจฉา โอ้อาหารมากมายครับอ้าวหันหน้ามาเบิ่งดู โอ้ย ชีวิตคนเฮามันก็มีแค่นี้แหละครับ อยากได้งานต้องได้คน อยากได้คนต้องได้ใจ อยากได้ใจเอาใจซื้อใจ
นั่น
วิธีซื้อใจมีศิลปะ การกินข้าวร่วมกันก็เป็นศิลปะ ทุกองค์กรนั่นละในโลกนี่ ไปเบิ่งนะกว่าอมตะมหานครนะเขากินข้าวน้ำกันอยู่คู่เดือน ผู้บริหารใหญ่เขานะอ่ะเมาแต่เว้าซุมนี้ปีนปีนบึบแล้ว โอ้ยบ่ทันเลยบาดนี้
อูมามิอูมามิ